สวัสดีครับผม พี จี เอ็ม Basgamer นะฮะ วันนี้มาเจอกันกับ GTA ห้า Funny Moment คุณรู้ไหมพื้นฐานของการเป็นฮีโร่มีอะไรบ้างนะ นอกจากรูปร่างอันใหญ่โตและดูบึกบึนอย่างนี้แล้ว ดูดูทำหน้า ถุงเท้าเออถุงมือเหม็นเหลือเกินอะไรวะเนี่ย ก็ต้องมีอะไรที่พิเศษกว่าใครเพื่อน ถ้าฮีโร่อย่างแรกที่ฮีโร่มีคือพละกำลังครับ เรามาดูกัน เป็นไง แม่นเลยพละกำลังผมได้แน่นอน อย่างที่สองอะฮีโร่ต้องวิ่งไวครับ เป็นไง ไวเฉียบคม และอย่างที่สามนะฮีโร่ต้อง บินได้ค่ะ อาเจ้า วันนี้ นะฮะผมนะฮะจะมาบิน กันแบบที่ไม่ได้ใช้เครื่องบินแต่ เราเป็นฮีโร่เราบินได้อะเราคือ ฮีโร่ผู้ยิงเยอะ โอ้โหเกือบโดนตึกตึกตึกโอ้เอาเอาเฮ้ยไม่เป็นไรว่ะ เฮ้ยเฮ้ยกระแทกตึกไม่เป็นไรว่ะดูดิ โอ้ หัวกระแทกเอาใหม่ข้างบนนะเครื่องบินนะ ผมจะไล่ตามเครื่องบินไป โอ้ยไงอะแฮนค็อกอะถ้าใครเคยดูหนังแฮนค็อกนะฮะก็จะเข้าใจนะฮะอารมณ์นี้ครับเอออยากเห็นคนไทยบินได้อะสุดยอดไปเลยอะโอ้ พุ่งไป โอ้โหอย่างเท่อะพูดเลยมอดนี้นะฮะไม่มีเกียนมีแต่เท่ ผมจะไปทักทายเอ่อผู้โดยสารบนเครื่องบินนิดหนึ่ง ไป มันจะบินไปไหนก็ไม่รู้แต่กูจะบินไปข้างๆมันเย็นเป้าเหลือเกินตอนนี้ เขาจะบินไปไหนฮะผมไม่สนใจ อ้าวไอ้เครื่องบินไอ้ เครื่องบินผีสิงจะลงแบบเท่ๆครับเคยดูป่ะแบ็กแมนอาร์แคมดูดิ โอ้แบ็กแมนจะดิ่งลงไปอย่างนี้ครับอย่างแรก ดิ่งลงไปดิ่งลงไปแล้วเขาจะเสยขึ้นนะฮะ โอ้ดิ่งลงไปเสร็จปุ๊บเสยเสยเสยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย โอ้ เออลิงได้แต่กระโดดจริงๆฮะต้องเป็นคนเท่านั้น โธ่เฮ้ย เจอโจทย์ หนีไปไหนโอ้โหกระโดดจากไกลเลยเฮ้ยลิงบินได้ เฮ้ย ใครอยากเห็นลิงบินได้ฮะอยู่นี่ลิงบินได้เว้ย โอ้ยโอ้ยเป็นไงอะลิงลอดดูรูตูดลิงเลย สุดยอด เฮ้ยรอดลิงลิงต้องรอดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสาเฮ้ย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 ลิงบินได้ย่า วู้ฮู้ โอ้โหอย่างเร็วอะ บินอย่างเร็วฮะลิงโอ้ยเอาตาย อะไรวะกระแทกพื้นนิดเดียวเองเฮ้ยบิน ไปแล้วเย้ โอ้ยลิงกันเป็นลิงเอาเอาติดติดเอาติดต้นไม้เอาเอาเอาโอ้โหยังได้อยู่ครับยังได้อยู่ฮะ เลียดไปครับแน่เลียดไป ไปตามถนนเลยนะครับ ทุกคนจะได้ลิ้มรสแห่งความเมามัน ที่ไม่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนดูล่องตูดลิงด้วย เอาไอ้โดนเฮียอะไร โดนเสาไฟตายไอ้ลิงบ้าเอ้ย บิน ย่า วู้ฮู้ สุดยอดเตรียมตัวถลาลม นอนเอา อ๋อไปไป ค่อยๆเป็นค่อยไปครับอ๋อ ล่อนไปฮะตามทาง ว้า ไปเราไปเล่นผาดโผนดีกว่าอ่าในเมืองนี่แหละสุดยอดนะฮะของการผาดโผนไปได้ลง ผาดโผนไปไปไปหลังคาเอ้ยตึกโอ้ โอ้ไอ้บ้าเอ้ยมันสุดๆหยุดไม่อยู่จริงมอดนี้ ชอบมากครับชอบมาก เป็นอะไรที่แบบว่าปลดปล่อยตัวเองฮะอยากเป็นนกมาตั้งแต่เด็กนะ วู้ฮู้ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปฮะเอ้ยฮอฮอฮอข้างหน้ามีฮอครับฮอมจะงงฮะเอ้ย เฮ้ยตกใจดิมึงตกใจดิมึง อ๋อตกใจว่าไงอ่ะสบายดีไหมพวกอ่ะสบายดีก็ทักทายกันหน่อยเฮ้ยสวัสดี <laughs> เฮ้ยฮอมันทำข่าวเว้ยเฮ้ยผมจะไปแตะฮอได้ไหมไปแล้วล่อนไปหาฮอฮะ เฮ้ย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 ว่าไงฮอโอ้ยเอาโอ้ยยังได้โอ้โหกลางพาราชูต เอาพาราชูตลงไม่เอาเราจะบินต่อ โอ้ตามฮอไปอุ้ยโอ้โหสายการบินไม่เอาเราจะตามฮอไป เฮ้ยว่าไงเพื่อนบายดีเปล่า เอ้ยลงว่าไอ้ฮอมันตกใจ โถ่ซุปเปอร์ฮีโร่ทำไงได้รอใต้ปลายด้วยจะเอ้ยไปรอเอ้ยต้นไม้ต้นไม้รอใต้สะพานฮะ ภารกิจผมรอใต้ โอ้ ภารกิจของผมวันนี้คือต้องลอดใต้สะพานให้ สุดถนนเส้นใหญ่นี้ต้องตั้งใจนิดนึงฮะสะพานแรก ค่อยๆไปสะพานแรกลอดได้โอ้ยเฮียโดดไป และชะลอเสร็จพอดูจังหวะแล้วครับไอ้พวกนี้จะงงเฮ้ยฮีโร่นี่หว่า <laughs> ว่าไงป้าดอมสบายดีเปล่าเย้ เรามันสุดยอดอยู่แล้ววู้ฮู้ เร่งความเร็วครับเร่งความเร็วฮะเร่งความเร็วครับโอ้สุดยอด epic อ้าว สุดยอดอ่ะ <laughs> โอ้โอ้ยโอ้ยบ้าเอ้ย ต้องสวนทางกับเลนด้วยคือประมาณว่าเราต้องไปทางที่รถมันสวนมา วับมดจะตกใจเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะอ่า ตกใจอะดิกูมันซุปเปอร์ฮีโร่ไว้พุ่งไปอย่างรวดเร็วครับ ผมจะทำได้หรือเปล่าสุดถนนนี้ลบเฮ้ยเฮ้ยรถโอ้ยมอไซค์อ้าวโอ้โหนิดเดียวเองแม่งเอ้าโดนรถเหยียบอีกเอาละมารอบนี้ผมต้องทำให้สำเร็จให้ได้เพราะผมคือก็คือซุปเปอร์ฮีโร่น้าหมูอ๋อไปกันได้แล้วจ้า ไปแล้วโว้ยผมต้องรอดไปให้ได้ครับ แมตช์นี้ ครั้งนี้เป็นครั้งตัดสินว่าผมจะทำได้หรือเปล่าปึ๊บรอดมา ปาบปาบ เสาโถย มาโว้ย วู้ฮู้ รอด ต้องรอดไปให้ได้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอดได้แล้วตรงนี้ รอดได้แล้วฮะสะพานแรกสะพานที่สอง ก็รอดได้เออผมต้องย้ายเลนครับย้ายเลนจะได้ดูเสียวๆหวาดเสียวกระเจียวพอ พุ่งด้วยความเร็วสูงรอดสามรอดสี่เฮ้ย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 ได้โว้ยกูทำได้ผมคือซุปเปอร์ฮีโร่ วู้ฮู้วู้วู้วู้เฮ้ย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  โอ้ เอาละฮะก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมและติดตามยังไงติดตามกันต่อไปกับ บี จี เอ็ม Basgamer สำหรับวันนี้ พอเหินบนอากาศขอให้ทุกคนมีความสุขนะฮะสวัสดีครับผมวู้ฮู้ ว้าวดูอีดูความ epic ดูความ epic โอ้ยต้นไม้ โอ้